สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเก็บแอปเปิ้ลข้างทางจ้ะเบิ่งพี่น้อง แซ่บแซ่บ อมเปรี้ยวอมหวานนะแม่พี่น้อง ของข้างทางนำป่าเอาถึงมื้อนี้ อ้ายจ้ะ เอา โอ้ย เออ เอ้ย ไหนล่ะ โอ้ยเนาะ บ่ได้นำหมู่ดอก เนี่ยพี่น้อง นี่ดกดกค่ะ ข้างทางหน่วยบักแซ่บเลยพี่น้อง นี่ นี่เห็นปะ โอ้ย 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 ข่อยถ่ายเท่านี้แหละพี่น้อง ฝนตกแล้ว เฮ้ยเนาะ เก็บกันนะจ้า ฝนตกล่ะ ได้แล้วพี่น้อง นี่ นี่ได้เต็มถุงเลยค่ะ ได้เต็มถุงแล้ว ได้เป็นพวง เป็นพวงอีกจ้ะ นี่เห็นปะ นี่ นี่เป็นพวง แล้วก็เนี่ย โอ้ย เอาจังซี่เลยจ้ะ แบบเป็นพวงเลย นี่ โอ ส้มอมเปรี้ยวอมหวานนะจ๊ะพี่น้อง นี่ต้องสงสัยสิไปกวนเป็นบักกันแอปเปิ้ลแผ่นนะแม่จ้ะ นี่แม่ มึงเนี่ย เฮ้ย แซ่บแหม กินแจ่วก็แซ่บ ไปยำไปอันตำ ตำแอปเปิ้ลก็แซ่บ จะได้เต็มท้ายรถเลยพี่น้องขาดู <laughs> แต่ว่าพันธุ์นี่สวยค่ะพี่น้องนี่ สีสวยหล่นหมดเลยพี่น้อง เหลือสองสามหน่วย แซ่บแหมพี่น้อง รสชาติแหม โอ้ย คนละมากหลาย นี่ของป่าเด้อจ้า นี่ของป่า โอ้ยเนาะ เหลือหน่อยหน่วยแท้อะ นี่แหม ดู ยังสวยเด้อพี่น้อง ดู ได้บักหลาย สิไปเฮ็ดอันแอปเปิ้ลกวนจ้ะ เห็นเจ้าเฮ็ดผลไม้กวนเป็นตาแซ่บแหมพี่น้องดู ได้แล้ว เดี๋ยวสิไปถ่ายดอกไม้จ้ะพี่น้อง สวนดอกไม้เพิ่นตัดขาย น้องจ๋า ขับมาอีกหน่อยนึงอะ มาเจอป่าแบล็คเบอร์รี่จ้ะ เบิ่ง หลายหลายพี่น้อง มันก็แก่ มันก็หล่นไปเนาะ โอ้ย บ่มีคนกินจ้ะพี่น้องขา นี่เห็นปะ หล่น อู้ อู้ ตาย ตำมือข่อย หนาม หนาม หนามพุ้นล่ะ บักดกเลยพี่น้อง อื้อหือ ดู ดูเพิ่นหล่นพี่น้อง เห็นแต่ขวนนู่นน่ะ เพิ่นหล่นเองจ้ะ เห็นปะ เพิ่นหล่นเอง เพราะว่ามันสุก มันสุกแล้วมันก็หล่นน่ะ อุ้ย มื้อนี้ก็ฝนตกพร้อมนี่ นี่เก็บหยังบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย ดู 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 กำปื้อๆ อยู่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้ย ตายแล้ว แก่แล้วพี่น้อง มันหล่นเองแล้วจ้ะ เก็บบ่ทันล่ะ อ้าย พี่น้องหลายๆ โอ้โห พุ้นล่ะ เต็มเลยพี่น้องจ๋า พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เต็มไปหมดเลยพุ้นล่ะ ดำปื้อปื้ออยู่ คันมันแก่แล้วมันก็หล่นน่ะเนาะ ป๊าด มื้อนี้แก่หมดแล้วจ้ะพี่น้องดู หล่นหมดแล้ว โอ้ย ข่อยโทษที ข่อยย่างอัน เวียงไปเวียงมา มันหลาย ข่อยสะออนนะพี่น้อง นี่แม่นเบิดนะจ๊ะนี่ ป่าแบล็คเบอร์รี่อะจ้ะ โอ้ยเนาะ เสียดายเด้ แม่นเบิดค่ะ แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ดู ดำปื้อปื้ออยู่พี่น้องดู นี่ มันอยู่ใต้ใบนะจ๊ะเนาะ โอ้ย ตายข่อย เปียก <laughs> อุ้ย หล่น โอ้ ศูนย์นี่หล่นเลยจ้ะ คันมันแก่แล้วเนี่ย โอ้ย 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 นี่เห็นไหม ดำปื้อปื้อพี่น้องเอ้ย แม่นเนาะ ฝนตกดินเด้อพี่น้อง โอ้ย ฝนตกจ้า ลงไปถ่ายดอกไม้บ่ได้เลย ถ่ายในรถ แม่ม บานเต็ม อันนี้เขาเจ้าปลูกขายเด้อจ้ะ ปลูกขายให้มาตัดเองนะคะ ให้มาเลือกเอง ตัดเอง แล้วก็หยอดเงินลงไปในกระปุกของเพิ่น สวยงามมากมายพี่น้อง อุ้ย ป้ามาซังฝนแท้เหรอ ดู เอาบ่ซังดอกบัดใด ฝนมาละดีแล้ว เออ มาผิดมื้อซื่อๆ มื้อนี้ป้าออกจากบ้านว่าสิมาเอาบรรยากาศดอกไม้ ไปธุระมานะ โอ้ สวยมาก แต่ฝนตกอะจ๊ะ นี่ สวยหลาย งามหลายพี่น้อง มันหังฝนตกลมแฮงจ้า โอ้ นี่ผู้ชายเด้อค่ะ ปลูก ผู้เฒ่าปลูก เพิ่นเป็นเพื่อนบ้านป้า เพื่อนบ้านเก่าค่ะ ป้าเคยปลูกอยู่นี่มาก่อน แต่กี้เคยมาเล่นนำเพิ่นประจำค่ะ ผู้ชายคนแก่ปลูกนะคะ ปลูกดอกไม้ขาย จะเป็นค่าขนมเบิดนะจ๊ะ เพิ่น นะพี่น้อง งามค่ะ พี่น้องจ๋า งาม งาม โอ้โห นี่คือบรรยากาศของฝน ดอกไม้ อันนี้อันแว่นตาข่อยก็เปียก ข่อยก็บ่เห็นหยังเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย อุปสรรคหลายเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ เป็นตาเงิดเด้ พี่น้องเอ้ย เป็นตาเงิดหลาย นายเด้ล่ะ อันนี้ติดถนนใหญ่จ้ะ ติดถนนใหญ่ งามหายพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขายดอกอะจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวมันอันนั้นเสร็จแล้ว มันแก่เต็มที่แล้ว เพิ่นก็สิเก็บอันนี้แหมพี่น้อง เพิ่นก็สิเก็บหัวไว้อีก หัว อันมันเป็นหัวคือหัวหอม หัวกระเทียมนี่แหละจ้ะ ดอกไม้ชนิดนี่ แล้วเพิ่นก็สิเก็บ แล้วก็ปลูกอีก จั่งซี้ทุกปี ทุกปีนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไปอย่างมีความสุขนั่นแหละ บ่ได้ซีเรียสว่าอยากขายได้หลาย บ่ได้หลาย แต่เพิ่นชอบความงาม บางคนก็มาซื้อ บางคนก็สิเอาไปจัดร้าน ไปจัดแจกัน ไปเป็นของฝากจั่งซี้แหมจ้ะ เพิ่นก็เลยบอกว่า เอาเลือกได้เลยเต็มที่จั่งซี้นะ นี่แหละ สวยงามมากจ้ะ สวยงามอีหลี นี่บรรยากาศเนาะ ฝนตก ฝนตกแล้วหนาวพร้อมเด้อจ้า ในป่าบ่มีเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง ป้าไปเบิ่งแต่ประเทศอื่นมันเก็บเห็ด ป้าสิเป็นลมมื้อใดนะ ป้าสะออนเพิ่น เอาไปเอามากลายเป็นอิจฉาไปเลยเด้อป้าน่ะ เห็ดเผิ้งหวานนั่งตะปุตะปีหัวเหลี่ยมมงมงเม่งๆ โอ้ย บ้านป้าบ่มีจักดอกแล้วค่ะปีนี้ นาย โอ้ย ฝนตกพี่น้อง ข้อยละบ่อยากนั่น ข้อยสะออนดอกไม้ ข้อยละบ่อยากกลับบ้าน เวอร์แล้วเด้เนี่ยพี่น้อง ขับรถไปถ่ายไปนี่ มั่วแล้วเด้พี่น้อง ข้อยมั่วนะนี่ ข้อยมั่วนะคะ ข้อยก็มั่วเด้อ ข้อยสิลงรถไปถ่ายดีๆ ดอกพี่น้อง เอ้ย บ่ไหวแล้วจ้ะ โอ้ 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 <laughs> ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้อง